อาตมาก็ เสพครบคำสาวกมาตั้งแต่ปีสองห้าสองสองนะ แล้วก็ สิบสี่ปีก่อนบวช แล้วก็บวชมาแล้วสี่ปีก็ยังศึกษาและปฏิบัติตามคำสาวกอยู่อยู่ในกลุ่มของหนองประพงนี่แหละนะอ่าแล้วก็ธรรมกายก็เข้าสารพัดเนี่ยก็เข้าไปแต่มากที่สุดก็คือกลุ่มของหนองประพงก็อยู่มาเกือบสามสิบปีนะ อันนั้น มาเจอตอนพรรษาสี่ นะจากพระโอษฐ์ห้าเล่มของท่านผู้พิธา มีพระแนะนำแนะนำมานานแล้วไม่เคยอ่านนะก็มองไร้สาระสู้คำอาจารย์ฉันไม่ได้นะ อ่า แต่พอมีเวลาว่างเมื่อตอนพรรษาสี่ก็เลยมาหยิบอ่าน ก็ดูอ้าวนี่คำพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนี่ เอ๊ะเราไม่มันไม่ดีเหรอที่ว่าเรารู้คำพุทธเจ้าเมื่อ สองพัน กว่าปีว่าพุทธเจ้าพูดอะไรบ้าง ก็เลยนั่งตะลุยอ่านไปตลอดหกเดือนนะ ห้าเล่มจากพระโอษฐ์ งานของท่านพุทธทาสเล่มอื่นก็ไม่เอานะเอาเฉพาะตัวนี้เพราะตัวนี้ไม่ใช่งานประพันธ์ของท่านแต่เป็นงานรวบรวมคำพระศาสดา โดยใช้หลักฐานตัวเดียวกันคือฉบับสยามรัฐตัวนี้นะอ่าแล้วเอามาเฉพาะพุทธวจนะ และเอามาเฉพาะด้านอริยสัจสี่ทั้งชีวิตของพระเจ้า ปฏิจจสุบาททั้งชีวิตประวัติที่พระเจ้าเล่าเองคำว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนภิกษุโดยตรง นะจากพระโอษฐ์ พออ่านแล้วมัน ก็ซาบซึ้งเข้าใจ ไอ้ที่เราสงสัยอาจารย์นี้ทำไมสอนไม่เหมือนกันอ่าเราก็อยู่กับหลวงปู่มั่นนะลูกศิษย์กลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่มั่นมาลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็ดันสอนไม่เหมือนกันอีกบ้างก็ว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่มันสับสนกันนะอืม กลุ่มเดียวกันก็สอนไม่เหมือนกันอย่างเนี้ยนะ แต่ยุติได้ที่คำพระศาสดาเราจะรู้คำตอบหมดอ๋ออาจารย์นี้พูดอย่างนี้จำมาผิดตรงนี้หน่อยนึงองค์นี้เติมไปหน่อยนึงองค์นี้เป็นอย่างนี้ องค์นี้พูดเรื่องตุจโฉโพธิละอ๋ออันนี้แต่งขึ้นอยู่ในพระไตรปิฎกส่วนแต่งขึ้นนะอ่าอันนี้พูดเรื่องพระใบลานเปล่าอ๋ออันนี้อยู่แต่งขึ้นตรงนี้นะของจริงไม่มีมีตรงนี้มันจะเห็นหมดเลยอ่ะนะพออ่านพุทธวจนะเนี่ยท่านพุทธทาสก็ศึกษาตรงนี้นะห้าเล่มจากพระโอษฐ์